สวัสดีครับนะครับพบกับวิดีโอเพื่อการศึกษา นะครับวิดีโอนี้จะพูดถึงคำที่มาจากภาษา สันสกฤต นะครับ พยัญชนะภาษาสันสกฤตมีอยู่55ตัวนะครับเพิ่มตัวสอสลาและสอฤษีเพิ่มเข้ามาจากภาษาบาลี นะครับพูดง่ายๆก็พยัญชนะก็เหมือนบาลีนั่นแหละนะครับแต่บาลีนั้นมี33ตัวภาษาสันสกฤตมาเพิ่มสอสลาและก็สอฤษีเพราะฉะนั้นจำง่ายๆว่าถ้าเห็นคำที่กำหนดให้เป็นสอสลาและก็สอฤษีฟันธงได้เลยว่าเป็นคำภาษาสันสกฤตนะครับ สระก็มีคำว่าฤ นะครับสังเกตนะถ้าหัวเข้าก็เป็นตัวรอเรือรึรือ ลึลือไอเอานะครับที่เพิ่มเข้ามาจากสระในภาษาบาลีที่เพิ่มเข้ามาเห็นสระเหล่านี้ปรากฏอยู่เห็นสอสลาสอฤษีปรากฏอยู่เป็นคำสันสกฤตทันทีนะครับ อย่างเช่นคำว่าพฤกษ์ ฤกษ์ ฤทธิ์ ทฤษฎี ฤาษีมาฤาษีสระอาต้องตัวยาวนะครับแต่ปรากฏว่าคีย์บอร์ดมันไม่มีนะครับไอสวรรค์เสาไอสวรรค์เนี่ยเห็นไหมครับตัวสอ ศาลา นะครับคำว่าเสา อย่างนี้เป็นคำ เป็นสระเอาใช่ไหมครับเป็นคำสันสกฤตทันทีเลยนะครับ ข้อสังเกตข้อที่2คำสันสกฤต นะครับจะไม่เหมือนบาลีบาลีตัวสะกดตัวตามจะอยู่ในวรรคเดียวกัน นะครับแต่สันสกฤตนี่จะข้ามวรรคเลยนะครับไม่มีกฎตายตัวนะครับเช่นคำว่าอักษร ปรัชญาอัปสรเกษตร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปข้อสังเกตนะครับภาษาสันสกฤต นะครับข้อที่3นะครับบอกว่าคำที่ใช้รอหัน นะครับมักจะเป็นคำ สันสกฤตนะครับเช่นคำว่าสวรรค์ ธรรมกรรมบรรพต ภรรยาทัศนะศัพท์บรรณรักษ์เนี่ยเป็นคำสันสกฤตนะครับจะเห็นคำว่าบรรณรักษ์จะมีตัวสอฤษีนะครับ ก็ฟันธงได้เลยว่าเป็นคำสันสกฤตไม่ต้องดู ข้อกำหนดที่บอกว่ามักจะใช้รอหันก็ตามนะครับพอเห็นสอฤษีสอสลาเนี่ยฟันธงได้เลยว่าเป็นคำสันสกฤต นะครับยกเว้นนะครับมีข้อยกเว้นยกเว้นคำเขมรที่ไทยเรานำมาใช้ นะครับมีอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่าคำเขมรมักจะใช้รอหันเหมือนกันนะครับเช่นคำว่าบรรทัดบรรทุกบรรดาสรรเสริญ กันไกลกันเชียงกันแสน กันแสงกันโชค นะครับคำพวกนี้เป็นคำเขมรนะครับไม่ใช่คำสันสกฤตนะครับสันสกฤตก็จะเป็นเฉพาะข้างบนตัวสีดำสวรรค์ธรรมกรรมบรรพตภรรยาทัศนะศัพท์บรรณรักษ์นะครับ ข้อสังเกตข้อที่ 4คำสันสกฤต นะครับ ก็จะมีตัวรอเรือ นะครับ ควบตัวอื่นที่เป็นตัวสะกดนะครับ ไปควบตัวที่เป็นตัวสะกดนะครับ อย่างเช่นคำว่าจักรจักรเนี่ยคือกอไก่เป็นตัวสะกดใช่ไหมครับ รอเรือก็มาควบ ลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นคำภาษาสันสกฤต นะครับคำว่ามาร์ค คำว่าอักอัคระอัคระบุตร ศาสตร์จันสมัครมิตรเนตรเห็นไหมครับ ไปควบตัวสะกด นะครับ เป็นคำสันสกฤต ข้อสังเกตคำที่5นะครับ ภาษาสันสกฤตจะใช้ตัว ทอนางมณโฑ นะครับ ไม่เหมือนบาลีนะ บาลีจะใช้ลอจุลา นะครับ อย่าจำศัพท์กันนะครับ ถ้าเป็นทอนางมณโฑนี่ก็จะเป็นคำสันสกฤต อย่างเช่นคำว่าครุฑ กรีธา จุธา จุธามณี จุธามา จุธารัตน์นะครับ พวกนี้เป็นคำสันสกฤตนะครับ มีข้อยกเว้นอยู่ 4 คำนะครับ ที่เป็นทั้งภาษาบาลีและสันสกฤตนะครับ อยากให้จำไว้เลยนะครับ 4 คำนี้นะครับ คือคำว่าบัณฑิต มณฑล มณฑป และจันทาน นะครับ เป็นทั้งคำบาลีและสันสกฤต นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เกี่ยวกับคำสันสกฤตนะครับ จากหลายๆทางเลือกก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ เพื่อวิดีโอเพื่อการศึกษานะครับ ฝาก นักเรียนผู้ที่สนใจนะครับ ขอได้รับความขอบคุณครับ สวัสดีครับ